สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ อิมก็ มาร้านที่ชื่อว่าสุดทางยางนาค่ะ ตอนนี้จะอยู่ที่อำเภอขลุงนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแบบบ้านสวนมากๆเลยนะคะ ก็มาครั้งแรกค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูนะคะว่า เมนูมีอะไรบ้างนะคะ ที่นี่ก็มีมุมที่นั่งนะคะ หลายมุมมากเลยค่ะ
ที่นี่ก็จะเป็นตอนกลางคืนนะคะ บรรยากาศแบบนี้นะคะ เมนูก็จะมีหลากหลายมากเลยนะคะตำถาดก็มีค่ะเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็พวกอาอาหารอีสานค่ะ ก็จะมีให้เลือกนะคะ อยู่ในเมนูก็ลองมาเลือกสรรกันได้ค่ะ
มาแล้วค่ะตำข้าวโพด อันนี้ตำป่าค่ะ ทุกคนอันนี้เราสั่ง ตำข้าวโพดไข่เค็มแบบไม่เผ็ดนะคะ แล้วก็มีตำป่าแบบเผ็ดกลางๆ หน้าตาน่าทานมากค่ะ อันนี้สั่งเป็นผัดผงกะหรี่ค่ะ อยากกินนะก็ถ้าเหลือก็คงต้องเอากลับ ที่นี่เขาก็จะมี ของเล่นให้เด็กๆด้วยนะคะ พื้นก็จะเป็นทราย เด็กก็คงจะชอบเล่นทรายอยู่แล้วด้วย กลับแล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็จะวิ่งออกเส้นสุขุมวิทนะคะ เดี๋ยว จะมารีวิวรสชาติให้ฟังอีกทีหนึ่งค่ะ กลับกลับบ้านก่อนนะคะ
ค่ะทุกคนก็จะถึงบ้านแล้วนะคะ ก็จะมารีวิวรสชาตินะคะ อาหารก็ไม่ได้สั่งอะไรเยอะนะคะ ก็สั่งเท่าที่เห็นค่ะ รสชาติก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ดีตรงที่บรรยากาศนะคะ ทั้งกลางวันและก็กลางคืนค่ะ ก็ แวะไปลองนั่งดูได้นะคะ เด็กๆก็น่าจะชอบเพราะว่ามีพื้นที่ให้เขาเล่นเยอะค่ะ เหมาะกับใครที่มีเด็กแล้วก็เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ พื้นที่ก็คือเยอะมากๆเลยค่ะ ค่ะงั้นเดี๋ยวก็ขอตัวเข้าบ้านก่อนนะคะ ก็ที่บ้านก็จะเป็นร้านรุ่งเรืองพันไม้ค่ะ เราขายพันไม้พันทุเรียนด้วยนะคะ ใครสนใจก็ทักมาได้ค่ะ